โอเคโอเค
Ballerino Lollo.
โอเคครับท่านผู้ชม
Ballerino Lololo. Frappè muscoloso.
สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันใน map คาดเดาอิตาเลียนนะครับผม
Ballerino.
วันนี้เราอยู่ใน map คาดเดาอิตาเลียน อี พี ที่สองนะครับผมจาก อี พี ที่แล้วเนี่ย อี พี ถล่มทลายมากนะครับผมวิวที่ถล่มทลายถึงหนึ่งพันเลยนะฮะ
Brr, brr, patapim. Il mio cappello è pieno di slim.
นะฮะเราก็เลยจะทำ part ที่สองนะฮะ
Brr,
แล้วถ้า part นี้เนี่ยเป็น part ที่อะไรนะเป็น part ที่ถล่มทลายอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะทำภาคต่อๆไปจนกว่าวิวจะตกนะฮะผม
La vacca Saturno Saturnita.
ถ้าวิวตกตอนไหนก็นั่นแหละฮะเราก็จะถ้าวิวตกตอนไหนเราก็จะหยุดทำเลยนะแต่ว่าแบบวิวตกของผมก็จะเป็นอะไรนะวิวตกของผมก็
Ananitto Giraffini.
ต่ำกว่าหนึ่งร้อยวิวอ่ะสักประมาณ
Solo Ananitto Ananasi.
ถ้า
Bobrini Coco Cosini.
โอ้ย เอา
Oi oi oi.
โอเคนะครับนี้คือถ้าผมไม่เนี่ยถ้าผมวิวตกอยู่แค่ยี่สิบวิวเนี่ยหรืออยู่แค่หนึ่งร้อยวิวเนี่ย
Ananitto Giraffini.
ผมจะไอ้นี่ผมจะแบบว่าเลิกทำเลยถาวรเลยแต่ว่าถ้ามีคนร้องให้ทำแล้วก็ก็จะทำเหมือนเดิมนะแต่แค่
Solo Ananitto Ananasitto.
อี พี เดียว
Bon bon bon.
โอเคไหม
Gorillo.
ฮะ
Watermelon.
Watermelon
Bon bon.
นะฮะนี่แหละไม่มีอะไรมากบอกแค่นี้ถ้าใครจะบ่นใต้คอมเมนต์ก็บ่นไปเลยยังไงถ้าคลิปนี้วิวตก
Pinguini zucchini.
โอ้ยไม่นะผมทายผิดตอนนี้ผมขึ้นมาอัดบนห้องนะแล้วผมจ่ออยู่หน้าพัดลมใครได้ยินเสียงลมเนี่ยก็ขอโทษด้วย
Anna, Anna, Anana, Squirreletto, Ananasetto.
อานาน่าเซตทูอันนี้เปล่าโอ้ไม่ใช่ผมได้ยินว่าอันนาน่าเซตทูอ่ะนึกว่าแบบ banana เซตทูอะไรเงี้ยมาเก็บเก็บไอ้นี่ก่อนเก็บเพชรไปก่อนฮะมันมีที่เก็บเพชรด้วยนะถ้าใครเล่นแบบนี้
Pipì potato.
ปีปี้โปเตโต้นี่ก็จะ
Rino, Rino, tosterrino. Wow, pam pam. Zebra zubra, zebra
เอ้ยไอซิปราซูปราซิปราลี่เคยได้ยินอยู่ตัวแบบว่าเกมเนี้ยก็จะรวมตัว
Potato.
เกมเนี้ยก็จะรวมตัวยากมาอยู่ด้วยแล้วก็มีตัวง่ายมาอยู่ด้วยอย่าตกอ้ายไม่แล้วตก
Frigo camelo, buffo fardello.
ฟาเอโล
Frigo camelo, buffo fardello.
เมเมโลอันนี้เหรอกดกดไม่ทันเว้ยมันเหมือนมันรวมตัวยากๆไว้อ่ะผมกดไม่ทันเมื่อกี้นี้
Matteo!
ตอนนี้เคยได้ยินอยู่มาเตโย
Matteo! Matteo!
มาเกเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มาเตโย ไม่ใช่มาเกโอ้ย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 เกือบหลุดปากละ ขอโทษฮะใครใครที่เป็นเกย์อย่ากด
Raspberrini,
ราสเบอร์รี่นี่ ราสเบอร์รี่ก็ต้องราสเบอร์รี่สิ มาเตโย
Tucano banano. Tuk tuk tuk.
มาตาโลมา
Capibarelli bananasini. Papi Barussi. Ice Ice Bernini Polari Orangini.
ผมมีลางสังหรณ์ว่าอันที่หนึ่งน่าจะชนะงั้นผมเลือกอันที่หนึ่งแล้วกัน ถ้าผมทำนายผิดก็แปลว่าผิดแล้วแหละ จะบอกว่าเอ้ยถูกจริงด้วย
Tucano banano. Tuk tuk tuk.
ชนะโอ้ย แต่ถ้าผมเลือกฝั่งที่สองเนี่ยฝั่งที่สองก็คนที่
Orlini bananini.
โอ้
Wa wa wa.
เออ ทุกคนก็จะรู้ไปในตัวด้วยนะฮะ แบบว่าถ้ามีเพื่อนมาทายเนี่ย ทุกคนก็อะไรนะ เอาคลิปนี้เป็นเยี่ยงอย่างได้ แล้วก็ อี พี ที่แล้วด้วย ถ้ามีเพื่อนมาถามนะ แต่ว่าบางอันผมอาจจะตอบผิดไง แต่ถ้าบางอันผมตอบผิดเนี่ย มันก็เกมมันก็จะเฉลยให้ ถ้าแล้วถ้าเกมเฉลยให้ผมก็จะรู้แล้วก็ท่านผู้ชมจะรู้ว่าคืออะไร ซื้อ ซื้อเลย อ่ะเจ็ดสิบห้า Robux โอเค กูไม่ซื้อ แพงเกินเลย สำหรับคนที่มีพรีเมียมหรือโร Robux เนี่ย ก็ อะไรนะ มา ตอนนี้เราเข้าไปดัมพีแล้ว มา ตอนนี้เราบล็อกเขา
La Crabito watermellito. Crab crabunici watermenucci.
เออ ใช่จริงด้วย เย่ เอาทำไมไม่มีเสียงวะ โอเคมาละ ผมอยู่อันดับสี่ว่ะทุกคน ต่อต่อต่อ
Pengu pengu penguino. Cocosino.
โคโคซิโน โคโค่ก็แปลว่ามะพร้าวใช่ไหมโคโค่เมลอนก็แปลว่ามะพร้าวเอ้ยใครได้ยินเขาว่าโคโค่ก็รู้แล้วอะไร หนึ่งศูนย์ถ้าทุกคนได้ยินเสียงลมไม่ต้องตกใจนะ ผมไม่ดีเอง ผมเปิดพัดลมอะแล้วมันไอ้เสียงมันเข้าไหม เอาเว้ยทำไมผมรู้สึกว่าผมอยู่เตี้ยสุดวะ
Tracotucotulu de la Peladustus.
ฮะ อะไรนะ โอ้ไม่มีเสียงนั้น เอ้ยทายถูกว่ามีลางสังหรณ์อยู่ว่าอันที่สามต้องถูก โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้พวกเราสาวกเด็กๆทุกคนก็ต้องไปโรงเรียนกันแล้ว เพราะฉะนั้น
Elefantucci, Lemonucci. Wow, wow, wow.
ว้าวว้าวว้าว
Crabitto cocossito. Tric trac baraboom.
หึ
Il mio mantello fa
เอ้าทำไมไม่มีรูปภาพอ่ะอ๋อแปลกเฮ้ยทำไมไม่มีรูปภาพวะ
Elefantucci, Lemonucci.
เออ
Wow, wow, wow.
ว้าวว้าวว้าวรูปที่สามมันเบลอไว้อ่ะเบลอไว้ทำไมอ่ะหรือเกมผมบั๊กวะ
Bobrini Coco Cossini.
บูรีนี่โคโค
Bobrini Coco Cossini.
ซีนี จริงๆอ่ะมันยังมีเกม Italian Brainrot อีกอันหนึ่งนะแต่ว่ามันอยู่อีกรหัสหนึ่งเว้ยทุกคนเดี๋ยว
Zebra zubra, zebra li.
เดี๋ยวผมต้อง ไป ซิบราซิบราซิบบารี
Zebra zubra, zebra li.
ซิบราเนี่ยก็แปลว่าม้าลายใช่ไหมล่ะแค่ได้ยินเขาว่าซิบราเนี่ยก็รู้แล้วตัวอะไร
Sombra ruote fratata.
รัฐท่า
Frittata.
รัฐท่าที่มาจากรัฐทู
Sombra ruote fr...
เฮ้ยผมอยู่ที่หนึ่งผมอยู่ที่หนึ่งว่ะทุกคน
Bom bom bom. E agluci watermelucci. Pipi potato. Snip snip. Squirlucci.
อ่าทุกคนเดี๋ยวผมมานะทุกคนโอเคทุกคนต่อเมื่อกี้พ่อเรียกผมขอตัวนี้เออนั่นแหละเอ๊ะทำไมพวกภาพที่หนึ่งมันมันภาพมันหายไปวะหรือเกมผมบั๊กก็ไม่รู้นะเนี่ย
Renne. Bananenne. Orangutini cocosini.
โอ้ไม่ใช่โคโคซีนี่
Orangutini cocosini.
โคโคโคซีนี่ผมก็นึกว่าจระเข้อือหือตอนนี้ผมอยู่จุดเตี้ยสุดนะทุกคนโอ้ลาวาอย่าฆ่าฉัน
Svinino bombondino.
ซีนี่เหรอฮะซีนี่บอมบอมลี่อ๋อ
Svinino bombondino.
รู้ละบอมก็แปลว่าระเบิดหรืออะไรเงี้ย
Svinino bombondino.
ทุกคนผมมานะเดี๋ยวผมขอไปเข้าน้ำก่อนแป๊บนึงโอเคผมผมมาแล้ว
Capu capu cappuccino assassino.
คาปูคาปูชิ
Ta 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 ta. Sahur.
สองเหรอ
Tucano banano. Tuk tuk tuk.
ตุกตุกตุกหืมอ๋ออ๋อมันรวมกับคนฝั่งนั้นด้วยไงมันก็เลยกลายเป็นเยอะเมื่อไหร่เกมจะตกวะเราจะเพิ่มอีกสามร้อย
Rino, Rino tosterrino. Wow, pam pam, il torterelli rinelli.
รีโน่รีโน่ ลินเอ้ยว่าแล้วต้องเป็นตัวนี้ โอเค ว่าเมื่อไหร่เกมจะจบวะ ผมรอนานแล้วนะ
Cocosino Reno.
โคโคซิโน
Reno, Reno, Cocosino.
โคโคซิโน ตอนนี้เหลือสองต่อสองแล้ว ถ้าใครตายคนนั้นแหละเป็นผู้แพ้ ถ้าใครรอดคนนั้นแหละเป็นผู้ชนะ ดูสิว่าเองกับข้า
Saturno Saturnita.
โอ้ไม่ผมแพ้ ไม่นะ ไม่นะ ผมแพ้ทุกคน ชิบหายละ ชิบหายละ มามาถึงขาคนแล้ว
Piccione macchina.
ขออันนี้ เอ้ยมันมันมันจะต้องมีขา
Spioniro Golubiro. Crocodilo ananasino. Croco croco crocodilini ananasini.
ตุ๊ดตุ๊ด
Crocodilo ananasino.
โอ้ย ผมชนะ
Croco croco crocodilini ananasini.
หรือเปล่าวะ เออไม่ผมผมแพ้ เออมันเลย อ่ะสิบเอ็ดบล็อกเลย
Gorillini bananini wa wa wa.
บานานี่
Gor.
โอ้
Bom bom bom. Tigrillini watermelon.
โอ้ไม่ผมตอบผิดทุกคนลาก่อย ตอนนี้ลาวากำลังจะกินผม ผมกำลังจะตาย ผมตาย โอเคสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับผม เจอกันวันเสาร์หน้านะครับผมกับ อีเวนต์ อี พี ที่สิบแล้วนะ อี พี สุดท้ายแล้วนะครับผมของ อีเวนต์ แล้วก็จะขึ้นซีซั่นสามอีกนู่นเลยนะครับผม เดือนหน้าเลยนะคะไม่แต่ยังไม่รู้นะว่าจะลงวันที่เท่าไหร่ดี โอเคนะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมสวัสดีฮะโอ้ยแข่งขันใหม่แล้วเหรอวะ